วัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะลินก็จะมาพูดสอนเกี่ยวกับระบบรถในเซิร์ฟโดริยะกัน <laughs> เพราะว่าบางทีเนี่ยคนที่เขาไม่เคยเล่นเนี่ยก็จะแบบว่างงๆนิดนึงนะเรื่องแบบว่าการขับรถการใช้เกียร์การเบิกรถหรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวกับรถเนาะวันนี้หัวข้อวันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับรถทั้งหมดเลยที่ลินพอจะแนะนำได้นะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องของการเรียกรถกันก่อนเลยการเรียกรถเนี่ยบางคนก็พอจะรู้มาบ้างแล้วนะคะแต่บางคนที่ไม่รู้เนี่ยเอาง่ายๆเลยก็คือการเบิกรถของที่นี่ไม่ว่าเราจะไปจอดรถที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยเราคือสามารถ transfer รถมาได้เลยนะคะไม่ว่าเราจะจอดที่ไหนก็แล้วแต่จุดไหนก็แล้วแต่เราสามารถ transfer มาได้เลยจากเมนูของเมนูเบิกรถเนาะอย่างเช่นว่าอย่างลินกด E ขึ้นมาใช่ไหมอย่างลินอยากสมมติว่าลินเนี่ยไม่มีรถในนี้เลยนะไม่มีเลยอย่างเงี้ยสมมติว่าลินไม่มีเลยแล้วลินแบบว่าอยากจะเอารถมาขับอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถเลือก เลือกอะไรดี <laughs> เลือกรถคันนี้ขึ้นมานะคะ อย่างรถคันนี้ไปจอดอยู่ตั้งไซตามะอย่างเงี้ย เราก็สามารถกดคำว่า transfer แล้วก็ transfer อีกทีนึงจะเสีย300 เยนในการเรียกรถ service มาที่นี่นะคะ กด transfer นี่ค่ะมันก็จะเด้งมาแล้วเราก็กดคำว่า drive ได้เลยเห็นไหม เห็นไหม เรา drive ได้เลยค่ะเราขับได้เลยแบบนี้ นี่ง่ายๆแค่นี้เองเนาะ ต่อมาลินจะมาพูดถึงเรื่องของ เกียร์ manual ละกันนะที่นี่เนี่ยเขามีสิ่งที่เรียกว่าเกียร์ manual เนาะเกียร์ manual ก็คือเกียร์กระปุกนั่นแหละเนาะก็คือเราจะสามารถปรับเกียร์ขึ้นปรับเกียร์ลงเองได้เลยนะด้วยการที่ว่าก่อนอื่นเลยเราต้องลงจากรถก่อนแล้วก็กด T แล้วก็พิมพ์คำสั่งทับ manual ค่ะ แล้วก็ enter หนึ่งครั้งนะคะ จากนั้นเราก็กลับเข้าไปที่รถของเรา เห็นไหมว่า ตอนนี้เกียร์เราเป็นเกียร์ N เนาะเกียร์ว่างเนาะก็คือ ลินจะเร่งเครื่องแค่ไหนมันก็ไม่ไปเพราะว่าลินไม่ได้ปรับเกียร์ขึ้นเนาะเป็นเกียร์1เนาะเดี๋ยวลินจะลองปรับเกียร์ขึ้นดูนะคะฟึบเกียร์1ขับแล้วเห็นไหมไปแล้วเนาะ เห็นไหมประมาณนี้เลยเกียร์ manual ก็จะง่ายๆคือบางคนก็แบบว่าอาจจะยังไม่ชินแต่ก็ เราลอง ขับไป เรื่อยๆเดี๋ยวเราก็จะชินเองเนาะเกียร์เนี่ยพวกเรื่องเกียร์เนี่ยก็ง่ายๆเลยก็คือเกียร์1แล้วก็เป็นเกียร์เริ่มต้นเนาะถ้าแบบสมมติว่ามันขึ้นแดงเงี้ยขึ้นรอบแดงเงี้ยแล้วเราก็ ปรับเกียร์ขึ้นเป็นเกียร์2มันก็จะเกียร์มันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆเนาะส่วนถ้าเราจะเข้าโค้งอย่างเงี้ยเราก็ปรับเกียร์ลง แค่นี้เอง เกียร์ขึ้นเกียร์ลงมันมีอยู่แค่นี้นะคะ ถอยหลังก็แค่ปรับเกียร์ลงสุดแล้วก็ตัว R เนาะ ถอยหลัง นะเป็น common sense ที่เราพอจะรู้กันอยู่แล้วในการขับรถ เรื่องของปุ่มเกียร์สับขึ้นสับลงเนี่ย ก็คือถ้าจำไม่ผิดจะเป็น Shift คือเกียร์ขึ้น Control คือเกียร์ลงนะคะ แต่บางคนเนี่ยเขาก็จะปรับเกียร์เองได้เนาะ เหมือนถึงว่าปรับ Key Binding เองได้ บางคนอาจจะไม่ถนัด Shift กับ Control บางคนอาจจะเอาไปใช้ปุ่มอื่นก็ได้นะ ก็น่าจะอยู่ที่ Setting แล้วก็ Key Binding ค่ะ แล้วก็ FiveM เดี๋ยวเลื่อนหาให้นะ HRS Gear Main Shift Down กับ Shift Up เนาะ เราก็ปรับได้เลยเนาะ Shift Down ก็คือเกียร์ลง Shift Up คือเกียร์ขึ้นเนาะ ลินก็จะใช้เป็นเมาส์ข้างแทนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วแต่คนแล้วแต่ถนัดเลย หรือใครจะไม่ปรับเลยก็ได้ ก็ตามที่เราสะดวกนะคะ ส่วนการที่เราจะไม่ใช้เกียร์แล้ว เราก็แค่ลงรถ แล้วก็พิมพ์คำสั่งเดิมนะคะ ทับ manual enter นะ แล้วก็กลับเข้าไปในรถอีกทีนึง เรียบร้อยแล้ว เห็นไหม เรียบร้อยแล้ว แค่นี้เองนะ ส่วนปุ่มอื่นๆเกี่ยวกับเรื่องรถก็จะมี B นะคะ B คือการรัดเข็มขัดเนาะ ถอดเข็มขัดรัดเข็มขัด อันนี้ก็คือแนะนำว่าให้เรารัดเข็มขัดด้วยเนาะ เผื่อแบบ เกิดอุบัติเหตุหรืออะไรอย่างนี้เนาะ ก็ รัดเข็มขัดด้วยนะคะ แล้วก็ปุ่ม Home ปุ่ม Home เนี่ยก็จะเป็นการที่เราอย่างเช่นดับเครื่องยนต์ อย่างเงี้ย ดับเครื่องยนต์ หรือการเปิดฝากระโปรงรถ ย้ายที่นั่ง อย่างเงี้ยค่ะ นลินย้ายไป <laughs> ย้ายที่นั่งแล้วก็แบบเปิดประตู นู่นนั่นนี่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อะไรหลายๆอย่าง เนาะ อันนี้ก็คือปุ่ม Home เนาะ เป็นเหมือนแบบว่าเราก็ อยากสมมติเราอยากจะเปิดกระโปรงรถโชว์เงี้ย เราก็ใช้ปุ่ม Home ได้ หรือแม้แต่การเพ่งตาก็ทำได้เหมือนกันเนาะ เพ่งตาก็สอนไปแล้วก็ไปดูคลิป <laughs> เก่าๆได้นะคะ <laughs> แอบขายของนิดนึง เรื่องต่อมาเนี่ย เรื่องน่าจะเป็นเรื่องของน้ำมันนะคะ บางคนเนี่ยเขาสงสัยว่า เฮ้ย อยากเติมน้ำมัน แต่ว่ามันเหมือนเติมไม่ได้ เพราะว่าแบบไงดีล่ะ น้ำมันเหลือครึ่งถังแล้ว แต่มันเติมไม่ได้ อย่างนี้เกิดอะไรขึ้น บั๊กหรือเปล่าอะไรเงี้ย ที่จริงมันไม่ใช่บั๊กนะคะ คือที่นี่เนี่ย น้ำมันเนี่ยจะเติมได้ก็ต่อเมื่อมันขึ้นสีเหลืองแล้วเนาะ ก็คือแบบน้ำมัน เหลือแค่ประมาณ 20% เนาะ เดี๋ยวหารถที่มันน้ำมันน้อยให้ดูนะคะ เดี๋ยวหาแป๊บ อันนี้ก็ได้นะคะ นิสสันแพโร่กันเนาะ อย่างคันนี้เนี่ย น้ำมันแดงแล้วล่ะ มันก็ควรจะเติมได้แล้ว มันแดงแล้ว ก็คือง่ายๆก็คือไม่ต้องให้น้ำมันถึงกับแดงนะคะ ให้ไอตัวถัง ไอคอนถังน้ำมันเนี่ยมันขึ้นสีเหลืองเนาะ เราก็เติมได้เลย แต่ว่าพอดีคันนี้มันก็จะหมดแล้วพอดีนะ ก็เลยเอาออกมาเติมให้ดูนะคะ แต่คือไม่ต้องถึงกับขึ้นแดงเนาะ ขึ้นเหลืองมันก็เติมได้แล้วแหละ ต้องบอกว่าเกือบไม่ถึงเนาะ <laughs> ก็คือไปเติมน้ำมันก็คือเราพอมาจอดรถแล้วใช่ไหมคะ เราก็เพ่งตาเนาะไปที่ถังน้ำมันนะ แล้วก็เราเลือกประเภทน้ำมันได้เลย สำหรับลินแล้วจะเลือกอันที่แพงที่สุดเนาะ 95 เนาะ มันเกี่ยวข้องกับพวกอัตราการเผาไหม้การเร่งอะไรก็แล้วแต่ในการใช้น้ำมันเนาะ ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนที่สะดวกเนาะ มีเงินเท่าไหร่เราก็ใช้เท่านั้นนะคะ แล้วก็ เสร็จแล้วพอเราถือถังมาแล้วก็เพ่งตาไปที่ประมาณตรงนี้ค่ะ ตรงที่เหมือนแบบเป็นที่เติมน้ำมันอะนะ ตรงถังน้ำมันอะเนาะ แล้วก็ จ่ายด้วยการ์ดหรือจ่ายด้วยเงินสดก็ได้นะคะ แล้วก็เติม รอเติมไปเนาะ เรียบร้อยแล้วนี่เติมเสร็จแล้วนะคะ เราก็ คืนหัวจ่ายด้วยเนาะ บางคนก็แบบว่าเดินขึ้นรถเลยไม่ยอมคืนหัวจ่ายก็มีนะคะ แล้วก็อย่าลืมคืนเขาไปด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วเห็นไหม น้ำมันก็เต็มละ แล้วก็ขับรถได้เลย ชิวๆ ประมาณนี้เนาะ ก็จำไว้แค่ว่า ตราบใดที่ ตัวไอคอนถังน้ำมันไม่ได้ขึ้นสีเหลืองหรือสีแดง ไอตรงที่อยู่ข้างๆไมค์ปัดนะคะ ก็อย่าเพิ่งเติมก็ได้ค่ะ เพราะมันเติมไม่ได้เนาะ ก็รอให้มันขึ้นสีเหลืองก่อน หรือขึ้นสีแดงก่อน แล้วเราก็ค่อยไปเติมก็ได้ ประมาณนี้เลยค่ะ ที่นี่เนี่ยจะบอกว่า Handling เนี่ยจะค่อนข้างที่จะ สมจริงอยู่พอสมควรเลยเนาะ ก็คือเวลาเราขับรถเนี่ยเราก็จะแบบว่า เราต้องเผื่อระยะการเบรก หรือว่าเราต้องแบบว่ารู้จักว่ารถของเราเนี่ยมีระยะเบรกยังไง เราต้องขับประมาณไหน เราจะควบคุมรถยังไงได้บ้าง คือเราก็ต้องศึกษา มันอย่าง เคร่งครัดเนาะ <laughs> เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าเราแบบว่าขับไปมั่วๆเนี่ยบางทีรถเราก็เสียหายได้เนาะ มันก็ เราก็บาดเจ็บด้วย หรืออาจจะทำให้เพื่อนร่วมทางเกิดอุบัติเหตุได้เนาะ แล้วก็ ลองขับดูให้มันชินนะคะ ลองรู้ว่าระยะเบรกของมันเนี่ยมันควรจะเบรกเท่าไหร่ อย่างเนี้ย ถ้าเกิดเราเหยียบไปเลยเนี่ย รถก็ปัดถูกไหม เราก็ต้องพอที่จะรู้นะคะ ว่าเราจะต้องขับควบคุมมันยังไงบ้างนะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะ ก็คือเรื่องของระบบเบรกเนาะ เขาเรียกว่าจานเบรกเนี่ย มันมีการเขาเรียกว่าร้อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราขับ อย่างขับรถแรงๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราเบรกกระทันหัน เบรกมันก็จะร้อนนะคะ แต่อันนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะคะ ถ้าสังเกตเนี่ยมันจะเป็นวงแดงๆอยู่ข้างในเนาะ ก็คืออันนี้ยังไม่ร้อนเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าลิน เขาเรียกอะไรดี ยังไม่เหยียบมิดขนาดนั้นเนาะ ถ้าเบรกร้อนเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น ถ้าเบรกร้อนเนี่ยแล้วก็ มันก็จะประสิทธิภาพในการเบรกเนี่ยมันก็จะลดลงนะคะ รถอาจจะสไลด์หรือรถอาจจะเกิดอะไรขึ้นได้เนาะ ต่อมาค่ะเรื่องของการโอนรถให้คนอื่นหรือว่าโอนรถให้เพื่อนเนี่ยทำยังไงก็ทำเหมือนกับตอนที่เราโอนจากกระดาษอื่นมากระดาษปัจจุบันเนาะเหมือนกันเลย ก็คือเรา เลือกรถที่เราต้องการจะโอนให้เพื่อนนะคะ แล้วทีนี้ กด transfer ใช่ไหมก็คือตอนแรกมันจะเป็น garage ถูกไหมเราก็เลือกเป็น player แทน ทีนี้ว่า ทางเซิร์ฟเนี่ยมีการปรับปรุงในเรื่องของการโอนรถให้ player แล้วนะคะ ก็คือเมื่อก่อนเนี่ย เวลาเราจะโอนรถให้เพื่อนเนี่ย คือมันก็จะมีรายชื่อคนที่อยู่ในเซิร์ฟทั้งหมดเนี่ยเต็มไปหมดเลย แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาปรับด้วยการที่ว่าถ้าเพื่อนไม่ได้อยู่ณจุดนั้นเนี่ย จะไม่ขึ้นเนาะ ก็คือต้องให้เพื่อนหรือให้คนคนนั้นเนี่ยมายืนอยู่ใกล้ๆเราตรง garage เดียวกันเนาะ มันถึงจะขึ้นให้เราโอนไปได้ นะคะ แค่นี้เอง เพราะว่าที่ทำแบบนี้เนี่ย เพราะว่ามันเคยมีในเรื่องของปัญหาที่ว่าคนเขาแบบเผลอโอนรถผิดอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นปัญหาที่ค่อนข้างที่จะเจอบ่อยๆได้อยู่เหมือนกัน ก็ในตรงนี้เนี่ยเวลาเราจะโอนให้เพื่อนหรือโอนให้ใครก็รบกวนให้เขาเนี่ยมาอยู่ใกล้ๆเราในจุดเดียวกันเนาะ เราถึงจะโอนให้กันได้ และในเรื่องของการที่ว่าถ้าเกิดว่าสมมติว่ารถเราพังหรือว่ารถเราจมน้ำตกเขาหรืออะไรก็แล้วแต่เงี้ยค่ะ เราจะเขาเรียกว่าพาวรถยังไง ที่นี่ไม่ต้องวิ่งไปพาวที่ไหนเลยนะคะ เราก็คือจุดศูนย์รวมก็คือที่ garage ตรงไหนก็ได้ อะไรก็ได้ที่เป็น garage นะคะ เราก็แค่เลือกรถของเรามาแล้วก็มันจะมี ปุ่มขึ้นมานะคะ ให้เราเหมือนกับว่า เอารถกลับมาเนาะ แต่ว่า ในตรงนี้เนี่ยเราต้องรอเวลาสักประมาณ น่าจะ1ชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงนี่แหละค่ะจำไม่ได้ละ แต่คือ เราก็ต้องรอสักพักหนึ่งเราถึงจะสามารถเรียกรถกลับมาได้เนาะ เราก็จะเสียค่าธรรมเนียมในการเขาเรียกว่าเอารถกลับเข้ากระดาษเราเนาะ อย่างอันนี้รถอีป๊อปของลินน่าจะจมน้ำไปเมื่อ5นาทีที่แล้วเนาะ ก็ยังจะทำอะไรไม่ได้เนาะ ก็คือต้องรอก่อนนะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะ อีกเรื่องนึงเลยก็คือถ้าเกิดสมมติว่าเราไปอยู่ที่แบบที่บนกลางถนนหรือว่าที่ไหนก็ตามที่มัน เราต้องวิ่งไปเอารถที่แบบเอารถที่กระดาษไกลๆอย่างเงี้ย แล้วแบบว่าเราขี้เกียจวิ่งอย่างเงี้ย ในที่นี้เราสามารถเรียกบริการให้เขาเอารถมาส่งให้เราได้นะคะ ไปที่โทรศัพท์มือถือค่ะ แล้วก็ เลือกเมนูกระดาษนะคะ แอปนี้เลย ให้เขาเอาอันนี้มาส่งให้เนาะ เนี่ยเราก็กด เลือกตรงนี้นะคะ ซัมมอนนะคะ เราจะเสียประมาณ100เยนนะ เดี๋ยวลองเรียกดูค่ะ Your vehicle is on the way นะคะ ก็คือ จะมีคนเอารถมาส่งให้ เดี๋ยวเรารอสักครู่นะคะ นี่ไงมาแล้ว NPC ขับรถมาส่งเราแล้วนะคะ โอเค ไม่ชนกูเลยล่ะ <laughs> นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ NPC ก็แบบว่ามาส่งแล้วนะครับ แล้วอย่างนี้เราก็ขับรถได้เลย คิดว่าในเรื่องของการแนะนำระบบรถของเซิร์ฟนี้น่าจะมีประมาณนี้ไปก่อนนะคะ ส่วนใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถ พิมพ์ถามได้ในช่องนี้หรือว่าลองสอบถามคนอื่นๆได้ใน Discord ได้เลยนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ